ซื้อสิทธิ์ขายเสียง อันนี้เราได้จับคน ซื้อสิทธิ์ได้นะครับ แล้วก็ร้องตามกระบวนการของกฎหมาย วันนี้เป็นวันที่โล่งที่สุดนะครับ ได้ทำตามกระบวนการของกฎหมายในการเลือกตั้ง แล้วผมก็ทำจับการซื้อเสียงซื้อสิทธิ์ขายเสียงได้ อย่างจะๆเลยครับ จะอยู่ที่ตอนนี้ก็มาอยู่ที่กกต.กระบวนการทั้งหมด ของผู้บริหาร ผู้อำนวยการกกต.ท่านจะคิดว่ายังไงก็แล้วแต่ท่านนะครับเพราะ
จับได้ยังไงบ้างอะพี่
จับได้ก็คือ จับได้อันแรกคือไปวางไว้ที่ที่หม้อโจ๊กของชาวบ้าน สองปึ้ง ปึ้งละเจ็ดร้อยก็เป็นพันสี่
อืม
แล้วก็อยู่ในมอไซค์อีกสิบห้าปึ้ง หมื่นห้าร้อย
อืม
อืม
แล้วพูดเขารับสารภาพไหมหรือยังไง
ก็ เขาเขาก็ ค่อนข้างรับสารภาพนะครับว่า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 เขาอะเดินไปซื้อเสียงจริงๆและส่วนแม่ค้าก็รับสภาพว่าซื้อเบอร์ เบอร์สองแล้วก็เจ็ดถึงสิบสองแม่ค้ารับสารภาพไปแล้วส่วนกระบวนการเขา เริ่มต้นเขาก็รับสภาพแต่ถึงกระบวนการหลังจากนี้ผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะบิดเบียนยังไงหรือเปล่าผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน
อืม ค่ะ
นำเรื่องที่ ที่เราจับได้บันทึกได้วีโอได้เนี่ยมามาให้กกต.ท่านดูว่าว่ากระบวนการเขาเขาทำแบบนี้แบบนี้ นะครับในการซื้อสิทธิ์ขายเสียงก็ทำแบบนี้ นะครับและส่วนด้าน กกต.เขาจะพิจารณาว่ายังไงก็แล้วแต่ท่าน ผู้บริหารกกต.อีกทีนะครับเพราะเราได้ทำหน้าที่นะครับตามกระบวนการของกฎหมาย อย่างดียิ่งแล้วครับ
อืม
ที่บ้านแฮปปี้โฮมสอง
อ๋อยังอยู่บ้านนะ
อืม
ครับ
เราได้แจ้งตำรวจไหม
แจ้งแล้วครับลงบันทึกประจำวันนะครับสอบปากคำเรียบร้อย
อ๋อ
อืม
ของกลางนี่ได้อะไรบ้างยังไง
ของกลางก็ได้มอเตอร์ไซค์หนึ่งคันและเงินเงินอีกสิบห้าชุด
อืมชุดละเท่าไหร่อะคะ
อืม
ชุดชุดละเจ็ดร้อยครับ
ค่ะอะไรที่ยืนยันว่ามันเป็นของกลางในการซื้อเสียงครั้งเนี้ยค่ะพี่
เรา
ก็เป็นกระบวนการคือการไปวาง เอาเงินไปวางที่แม่ค้าสองชุด
อืม
นะครับแม่ค้าสองชุด แล้วก็เราดึงเราดึงมาได้ครับไอ้ตรงที่วางแม่ค้าสองชุดเราดึงมาได้แล้วเราก็ตามมาถึงบ้าน
อืม
เขาขี่มอเตอร์ไซค์เข้าบ้านพอคุยกันเสร็จเขาก็เข็นมอเตอร์ไซค์ออกมามอเตอร์ไซค์มาเขาบอกว่าเขาไม่มีถ้าไม่มีอะไรก็ถือว่าบริสุทธิ์ไปพอเปิดใต้เบาะมาปุ๊บเราก็เห็นเงินอยู่ใต้เบาะสิบห้าชุด
อืม
อืมเราเจอเองเลยใช่ไหม
ไม่ใช่ครับสสมาชิก
อ๋อ
สมาชิกของเราเนี่ยไปดักจับมา
ค่ะ
ไปดักจับมาหลายวันแล้วครับ
อ๋อ อ๋อคือไปซุ่มจับ
อืม
ไปซุ่มจับครับ
มา แล้วแล้วแล้วทำไมเราเรา
ครับ แล้ว ในกระบวนการเนี่ย ท่านยื่นยื่นยื่นของท่าน มันมีกระบวนการที่ท่านยื่นเป็นหนังสืออย่างเดียวท่านจะให้นักข่าวถ่ายก็จบ
ครับ
แต่ว่าเป็นข้อเสียของท่าน
อืม
ผมบอกนะ
ครับ
เพราะว่าไม่ทราบว่าท่านทำมาถูกต้องไหม
ครับ
เพราะเจ้าหน้าที่ต้องตรวจ แต่ว่าไม่ใช่ว่าเอานักข่าวไปถ่าย
ครับ
ดูในเอกสารของท่านอะ
อ๋อเข้าใจครับ
ว่าท่านท่านยื่นถูกต้องตามระเบียบที่กำหนดไหม
ครับ
เออจะเป็นผลดีต่อท่านที่จะให้ข้อแนะนำท่านไป เออไม่ใช่ อย่างนี้เพราะฉะนั้นผมขออย่างหนึ่งว่าให้ให้เป็นสิทธิ์ของผู้สมัครแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่จะคุยกันแบบสบายใจกันนะ
โดยเฉพาะกันนะ
อ่านะไม่ต้องเข้าไปถ่ายในห้องกัน
ครับครับขอบคุณครับ
เอานะโอเค โดยภาพรวมนะครับการเลือกตั้ง เทศบาลของจังหวัดระยองสามสิบแห่ง
ค่ะ
นะครับก็ถือว่าเป็นไปภาพรวมก็ถือเป็นเป็นไปด้วยความเรียบร้อย นะครับการจัดการเลือกตั้งนะครับเรื่อง การ ที่จะดำเนินการในส่วนกระบวนการต่างๆนะครับถือว่าการเลือกตั้งอยู่ในภาพ ที่พอใจ
ค่ะ
นะครับ
มีการร้องเรียนเยอะไหมคะท่าน
ครับเรื่องการร้องเรียน ของผู้สมัครนะครับ ซึ่งณวันนี้นะครับซึ่งมีการร้องเข้ามาก่อนที่จะถึงวันเลือกตั้งแล้ว นะครับก็มีเข้ามาบ้าง
อืม
นะครับก็มีเข้ามาบ้างทั้งที่ร้องเป็นคำร้อง
ค่ะ
ทั้งที่ส่งเป็นข้อมูลนะครับ ชี้เบาะแสต่างๆนะครับซึ่งทางกกต.จังหวัดเองนะครับก็ได้ดำเนินการไปตามหน้าที่นะครับ
ค่ะ อืม
ส่วนณวันนี้ ตั้งแต่เลือกตั้งเสร็จตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด นะครับก็ยังไม่ยังไม่มีเข้ามานะยังไม่เข้ามา
อ๋อ ค่ะ
นะครับ
ท่านมีข้อกังวล
แยกประเด็นนะครับ
ประเด็นเรื่องการซื้อสิทธิ์ขายเสียงที่มีกระแสเข้ามาบ้างอย่างเงี้ยค่ะมีไหมคะ
ครับ เรื่องของการซื้อสิทธิ์ขายเสียงก็ขึ้นอยู่กับว่า มีข้อมูลแล้วก็มีหลักฐานนะครับให้สามารถดำเนินการ ต่อไปได้นะครับซึ่งทางกกต.ก็จะต้องดูต่อไปนะครับถ้าหากว่าฝ่ายมีส่วนได้เสีย นะครับ มีข้อมูลมีพยานหลักฐาน นะครับก็สามารถที่จะนำมายื่นเป็นรองคัดค้านให้กับกกต.ได้ ไต่สวนกันต่อไปนะครับเพื่อที่จะหาข้อเท็จจริงหาพยานหลักฐาน ที่ท่านกล่าวหาไปนะครับ
ค่ะ
แล้วมี
เพราะว่าทางกกต.เองก็ต้องทำหน้าที่ตามที่กฎหมาย กำหนดนะครับเราต้องบังใช้บังคับใช้กฎหมายตามที่ บทบาทหน้าที่อยู่แล้ว
ค่ะ เรียบร้อย
มีมีอะไรพูด
มันก็โล่งขึ้นนะเราได้ทำตามกระบวนการของกฎหมายเพราะเราอยู่ใต้บังคับด้วยกฎหมายอยู่แล้ว
อืม
ตอนนี้เราก็ได้มาทำหน้าที่ของเราเต็มที่ในการเลือกตั้ง สมาชิกสภาเทศบาลและนายกสภาสภาเทศบาลเรียบร้อยนะครับนี่เราก็ทำตามกติกาโดยเคร่งครัด นะครับทีนี้เราก็ได้ไปเฝ้ามา ประมาณสามสองคืนหรือสามคืนนะครับอันนี้ก็นั่งเฝ้าว่ามีเบาะแสว่า จะมีการออก จ่ายตังค์ นะครับแล้วก็มาจับได้ตอนประมาณตีห้าตีห้ากว่าๆนะครับ ตีห้ากว่าๆยาวถึงหกโมงเช้า นั่งเฝ้ากันนะครับแล้วก็รอพอจับ พอรู้ปุ๊บก็แจ้งตำรวจ
ค่ะ
ตำรวจก็มามาบันทึกปากคำแล้วก็ยกรถกลับมาที่สถานีมาบตาพุด ครับ